ฉันกลับมาแล้วบันนี่ เออ เธอนอนอะไรอยู่ตรงนี้น่ะ นี่มันนอนพักผ่อนหรือยังไงนอนตักอากาศ เออเออ <laughs> เฮ้ บันนี่นอนแล้วมีฝูงม้าลายเฝ้าดูอยู่ด้วยแฮะ โอ้ บันนี่เป็นสัตว์เป็นกระต่ายที่แบบ นอนตาไม่หลับแฮะ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบันนี่นอนหลับแบบตาไม่หลับ ท่าทางจะสบายน่าดูเลยนะ นอนแบบยิ้มมีความสุขสงสัยกำลังฝันอยู่แน่ๆเลย งั้นระหว่างที่บันนี่หลับ ชายก็ไม่กวนละกันนะ เออ ว่าแต่ทำไมเจ้าฝูงม้าลายมันต้องจ้องมอง เอ๊ะ จ้องมองบันนี่อยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ฉันก็ว่าใช่แน่เลยนะ โอ้ บรรดาฝูงม้าลายมันกำลังมองบันนี่อยู่นะทุกคน นี่ ใครเคยเจอม้าลายบ้างไหมน่ะ ฉันก็เพิ่งเคยเห็นม้าลายตัวเป็นๆก็ครั้งนี้เลยแหละ ปกติน่ะ เคยเห็นแต่อยู่บนถนน ทางม้าลายน่ะ <laughs> เอ๊ะ ว่าแต่เวลาข้ามถนนอย่าลืมข้ามถนนบนทางม้าลายด้วยนะ ซึ่งเอาจริงก็แบบว่าที่แบบ เขาเรียกว่าทางม้าลายเพราะมันมีลายเหมือนม้าลายยังไงล่ะทุกคนดูสิ ลายเหมือนกันเป๊ะลายขาวสลับดำ แต่ว่ามันจ้องมันนี่ไม่ห่างเลยน่ะ ทำไมกัน เรียกว่าก็จ้องห่างอยู่หรอก จ้องดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ สงสัยอยากจะเข้ามากินหญ้าแถวนี้แต่กลัวบันนี่กับชายเกิลแน่ๆเลย เออบันนี่เมื่อไหร่เธอจะตื่นน่ะ ฉันเฝ้าเธอแบบที่ม้าลายเฝ้าเธอมานานแล้วนะ
เออ
โอ้
โอ้ให้ตายเถอะ
ตื่นได้สักทีกว่าจะตื่น
โอ้
ดูสิม้าลายนะมันแบบเฝ้าเธออยู่
โอ้มาจ้องหน้ากันใหญ่เลยน่ะว่าแต่ฉันเป็นอะไรไปเนี่ย
มันจ้อง มันจ้องตั้งแต่เธอนอนหลับตอนแรกแล้วฉันมาถึงปุ๊บม้าลายก็เฝ้าเธออยู่อย่างนั้น หรือว่ามันคอยระแวดระวังให้เธออยู่น่ะ
โอ้จำได้แล้ว ฉันเป็นลมแดดนี่เอง
อ๋อเธอเป็นลมแดดแล้วฉันก็คิดว่าเธอนอนพักผ่อน
โอ้โอ้ไม่ไม่
สุขกายสบายใจ
ฉันดูม้าลายอยู่ใช่ไหมแล้วอยู่ๆมันก็ วืบไปเลยน่ะ
โอ้ตอนแรกเธอดูม้าลายแต่ตอนนี้ม้าลายดูเธอน่ะ
ใช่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  ใช่อยู่ๆมันก็วูบ ว่าแต่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอ้ย ฝูงม้าลายที่บีที่ที่บันนี่สังเกตมันมีเก้าตัวนะ
เก้าตัวเหรอฉันมาถึงมันก็มีแปดแล้วน่ะ
อืม โอ้มันดูตื่นตกใจอะไรแปลกๆนะชายเกิล
มันตื่นเธอน่ะ
ไม่ไม่ไม่น่าใช่นะ
เอ๊ะ
เข้าไปดูใกล้ๆสิ
เอ๊ะดูสิ มันเอ๊ะมันตกใจเธอ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันวิ่งมันวิ่ง มันตื่นตกใจฉันจริงด้วยนะทำไมมันถึงถึงตกใจฉันได้นะตอนแรกมันมีเก้าตัวนะถ้าจำไม่ผิด
เอ๊ะ เธออาจจะนับผิดหรือเปล่า เธออาจจะแบบเป็นลมแดดอะไรอย่างงี้
เอ๊ะมันที่เป็นลมแดดเหรอ
ใช่
โอ้วะ
โอ้เป็นอะไรน่ะอะ
โอ้
เออ
โอ้ตัวอะไรไม่รู้ออกจากบันนี่มาน่ะ
เย้ยออกมาจากปากเธอเหรอ
อืมไม่ไม่น่าใช่นะ
เออ เอ๊ะหรือเธอโดนสูบเลือดสูบเนื้อ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรน่ะ หน้าตาแบบเหมือนตะขาบปนเห็บ แบบเออมือพร้อมจิกด้วยนะเอ้ยมันออกมาจากเธอ เธอมันเป็นตัวนำพาปรสิตแน่เลยโอ้โอ้
ว้าว ว้าว โอ้มันวิ่งไปนู่นแล้วชายเกิล
โอ้ เยอะโอ้มันวิ่งไปหาม้าลายโอ้ม้าลายแตกตื่นกันเต็มเลย โอ้โอ้ ยาย โดนกัดลูก
ว้าย
โอ้ เย้ยเย้
ว้าย
ย
มันฆ่ากันมาลายกันเองนะ
เย้ยโอ้โห บันนี่เธอเธอเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
เห็นชายเกิลถอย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 ออกมาเรา
เย้ย
ถอยออกมาถอยออกมาเดี๋ยวมันเห็นว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
เว้ย ซ่อนตัวซ่อนตัวซ่อนอยู่หลังต้นไม้มันคงไม่เห็นเราหรอกมั้ง แอบ
ม้าลายหัวจระเข้เหรอ
พบพบ เฮ้ยแล้วมันใช้ไอ้เส้นๆที่หลังนั้นแบบ
กระซวกพวกเดียวกันหมดเลยนะ
กระซวก ใช่ไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนมันก็จับได้แล้วไอ้ที่ตรงเอตรงคอมันเป็นอะไรน่ะ
มันคือจระเข้
มัน มันดูหลอนมากเลยน่าเกลียดน่าชังน่าเกลียดสุดๆ
คือตัวอะไร
ตอนนี้เย้
ว้าย ว้าย
ฉันบอกแล้วไม่ว่าเราจะอยู่ห่างอยู่ไกลมันแค่ไหนมันสามารถใช้ ไอ้เส้นๆที่หลังมันกระซวกเราได้ เชิบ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 
ปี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 ส่องส่องปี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 
มีใครเห็นชายเกิลกับบันนี่บ้าง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่มีใครเห็น
ฮะอาจจะมีคนเห็นชายเกิลแต่คงไม่มีใครเห็นบันนี่แน่นอนเพราะเรากำลังพรางตัว
เราแอบได้แนบเนียนมาก แนบเนียนมาก
ใช่ เออ
โอ้
เออ
เชคเธอได้ยินเสียงอะไรไหม
ฉันได้ยินเสียงโอ้ข้างล่างมันมีอะไร
เธอได้ยินเสียงเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง
ฉันได้ยินเสียงมันเธอละบีสอง
ว่าแต่บันนี่ไม่เห็นอะไรเลย
ฉันก็ไม่เห็นเหมือนกันได้ยินเสียงมันกระชึกน่ะ
อืมน่าสงสัย
เอ๊ะ
อึ๊บ อึ๊บ
โอ้
โอ้โอ
เออ
เอ่อ โอเค เออปีนขึ้นกับเหมือนเดิม
โอ้โอ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอาเชบเพิบเพิบ เอาเชบเพิบเพิบเฮ้ย มัน
เดี๋ยวเพิ่ม
เฮ้ยมันกำลังสับสนอยู่เอ้ยถอยละถอยละ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มบังอย่าบังสิ อย่าบังสิ
โอ้ยหูบังมิดเลยน่ะ
ไอ้ใจก็เธอบังฉันอยู่น่ะ
ไม่ใช่บังเธอตรงไหนหรอ
ฉันบังเธอตรงไหนนะ
แต่เธอบังฉันแต่ตอนนี้เธอไม่บังฉันแล้ว ว้าวเฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาได้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
มันกระโดดขึ้นมาเฮ้ย
แสงมันจ้าซะเหลือเกินชายเกิล
เฮ้ยมันกระโดดขึ้นมาอยู่บนต้นไม้แล้ว
ชายเกิล แสงมันจ้าซะเหลือเกินน่ะมันเกิด้อะไรขึ้นเนี่ย
โอ เอ้ามันอยู่ข้างบนมันอยู่กับเธอ
โอ้ จ้ามาก โอ้ my god
เอ้ย
เอามันอยู่กับฉันเหรอโอ้ตายตายตาย
ใช่ โอ้
โอ้
โอ้โอ้เฮ้ยแบบนี้มันเป็นแผนนี่นะของเรา <laughs> ดูสิมาเลยไอ้โอ้โอ้
เออ มันไปไหนน่ะ
อยู่ข้างหลังเธอน่ะ
เออมันชอบฉันเหรอ
ฉันว่ามันชอบเธอแฮะ ตามติดเธอตั้งแต่เธอนอนหลับตั้งแต่มันตัวปกติจนเธอตื่นวิ่งจนมันตัวแบบว่า
ย่อง
ประหลาด
ย่องว้า โอ้ชายเกิลดูในถ้ำนั้นสิเจ้าพวกม้าลายมันหนีเข้าไปอยู่ในนั้นกันหมดเลยนะ
จริงด้วยแฮะมันไปแอบไอ้เจ้าม้าลายประหลาดตัวนั้น
ฉันว่าเดี๋ยวมันต้อง มัน เจ้าม้าลายประหลาดพวกนั้นต้องเข้ามาจัดการม้าลายพวกนี้ให้สูญพันธุ์เป็นแน่เลยนะ
ใช่ฉันว่านะเราต้องช่วยจัดการม้าลายตัวนั้นให้ม้าลายพวกนู้น
เราต้องช่วยสอดส่อง
ตัวนั้นตัวนู้นตัวนี้น่ะแต่มันหายไปไหนแล้ว
นั่นน่ะสิเราต้องช่วยสอดส่อง
เอ๊ ส่องดู ตรงตำแหน่งที่มันจัดการเราเมื่อตะกี้ก็ไม่อยู่แล้ว
โอ้ฉันเห็นอยู่อยู่นี่นี่อยู่ตีนเขาตรงนี้นี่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 
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ มันกลมกลืนมากอู้มันกำลังทำอะไรน่ะ
มันทำอะไรน่ะ
เฮ้ย มันกำลัง ฝึกวิทยายุทธแน่เลยนะดูสิมันพยายามเอา หนวดข้างหลังมันแบบว่าเออยืดยาวยืดยาวอยู่เรื่อยๆเลย
ฉันว่ามันแปลกๆถ้าแม่งถ้าแม่งนะชายเกิลฉันไม่ชอบมาปรากลเลย
เออมันมีพิรุธ
โอ้
เอ๊ะ
เจ้าม้าลายตัวนั้นมันพยายามจะเข้าใกล้น่ะ
เอ้ยฉันว่ามันพยายามจะปีนขึ้นมาหาเราแต่มันปีนขึ้นมาไม่ได้
หรอ
แน่นอน
นี่เจ้าม้าลายพวกนั้นพยายามจะเข้าใกล้ชายเกิลดูสิ
โอ้ โอ้ มันคิดว่าเป็นพวกมันหรือเปล่า โอ้โห โดนลากโดนสวบโอ้มันเข้าไปในถ้ำแล้วบันนี่
ว้าว ว้าว มันจะเข้าไปในถ้ำแล้วชายเกิลว้าย
เฮ้ยเราช่วยชีวิตพวกม้าลายไม่ได้
ไม่
หมด หมดแล้ว
เอะจริงๆอยู่ตรงนี้ฉันพยายามจะคิดหาวิธีช่วยอยู่น่ะแต่คิดไม่ออกเลยแฮะ
เจ๊ เอ้าฉันก็คิดไม่ออกเหมือนกันอุ๊ยตอนนี้มันกำลัง เปลี่ยนเป้าหมาย
นั่นก็คือ
เรา เพราะมันจัดการม้าลายหมดแล้วนะ
เอ่อ
เออ
แต่มันขึ้นมาไม่ได้เนาะ
ใช่มันขึ้นเยอะเออเออเอ้ย
อยู่ไหนนะ
ฉันว่ามันขึ้นมาไม่ได้นะ
อย่าเข้ามานะมันไม่มี มันไม่มีนะ
มีอะไร
มันนี่มีไม้กางเขนนะ
โอ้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  งั้นต้องจัดการมันก่อนที่มันจะจัดการเรา อยู่ไหนละอยู่ไหนละ
อยู่ไหนอะ
เอ๊ะ
เจ้าเธอเห็นไหม
ชั้นสองที่ตีนเขาที่มันอยู่เมื่อกี้ก็ไม่อยู่แล้วแฮะ
โอ้มาแล้วมาแล้วนี่นี่ไม้กางเขนว้าย
อ้าว
ไม้กางเขนก็จัดการไม่ทัน
เอ๊ะเออเออ เออ ไว้กางเขนอาจจะไม่ไวพอนะเพราะมันแบบว่าไวมาก
ฉันว่าเราเลิกยุ่งกับพวกมันดีกว่านะ
ฉันว่าเราหนีเถอะ
เอ๊ะ